สมบูรณ์ของร่างกายสุขภาพของเขาเองนะครับกล้ามเนื้อยังสร้างไม่เต็มนะครับ ก็ วันนี้นะครับ
อะไรนะ
ถ้าหน้าเขาเป็น หน้าตัวเมียกว่านี้นะฮะเขาก็จะดูเด่นกว่านี้นะครับวันนี้ก็เลยกรรมการให้ลำดับที่5เลยครับ
บุษราคำนะคะ
ครับส่วนหมายเลข4นะครับหมายเลข5ไม่มีนะครับมีหมายเลข6นะครับหมายเลข4เนี่ยถ้าเขามองเรามองแล้วจูงผ่านเนี่ยตัวควายตัวนี้เป็นควายที่ มีรูปร่างใหญ่นะครับ หน้าเขาสวยนะครับเขาทรงอุ้มบาทเลยนะครับ โครงสร้างใหญ่ต้องขอชมตรงนี้ก่อนนะครับโครงสร้างใหญ่ดีความลึกของลำตัวก็ดีความเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ดี นะครับ แต่รายการต่อไปคือรายการตินิดนึงเนาะไม่ว่ากันนะครับเพื่อชี้ให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นความชัดเจนนะครับ ตามที่คณะกรรมการได้ดูนะครับในเรื่องของความแข็งแรงของขาหน้าอยากให้ยืนบนกีบมากกว่านี้คำว่ายืนบนกีบหมายถึงว่ายืนเหมือนไม่ได้รับน้ำหนักนะครับแต่ตอนนี้ขาหน้าเขายังมีปัญหาอยู่หน่อยครับ แล้วก็ พอเรามาดูด้านท้ายนะครับ การยืนของขาหลังนี้ก็ถ้าแข็งแรงได้กว่านี้ก็จะดีนะครับในส่วนของโคนหางตรงนี้นะครับ ถ้ามันมีกล้ามเนื้อตรงขาเยอะๆนะครับหางเต็มแล้วมันจะดูกลมกลืนกว่านี้นะครับการเก็บกระดูกก็ดีได้ระดับหนึ่งนะครับ พอดีเราพิจารณาดูแล้วเป็นควายที่โดดเด่นก็คือโครงสร้างใหญ่หน้าตาดีครับแต่ส่วนที่ยังต้องเติมเหมือนกับที่ผมได้คอมเมนต์ไป ครับวันนี้คณะกรรมการเลยให้ลำดับที่4เลยครับ เหลืออยู่3ตัว นะครับ ควาย3ตัวนี้นะครับ หมายเลข3ก่อนผมขอคอมเมนต์หมายเลข3ก่อนนะครับ ถ้าเรามองปั๊บเลยในส่วนที่เราเห็น ครั้งแรกเลยที่เตะตาเรานะครับก็คือในเรื่องของ หลังที่ตรงนะครับ การเก็บกระดูกดีมากนะครับไม่มียื่นไม่มีโผล่เลยนะครับ มองด้านท้ายนะครับความโค้งมนเนี่ยคือถ้าท้ายของป้าบ้ากว่านี้นะครับท้ายใหญ่กว่านี้ก็จะดูดีกว่านี้อันนี้ก็คือว่าโค้งมนแต่ว่าดูเหมือนกับ กลัวๆเนาะมันคล้ายๆกับว่าแบบก้นต่ำไปหน่อยนึงนะครับก้นต่ำไปหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ยืนแบบไม่ค่อยจะมั่นใจเท่าไหร่นะครับแต่ว่าต้องขอชมในเรื่องของการเก็บกระดูกรูปร่างนะครับ แต่พอมาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ หน้าอกเขาเนี่ยนะครับ คณะกรรมการอยากเห็นการยืนของขาหน้าที่แข็งแรงก็หน้าอกกว้างๆกว่านี้หน่อยนะครับ ยืนใหม่นะครับ ครับเนี่ยเวลายืนปุ๊บหน้าอกเขาจะแบบ แคบลงมาอย่างเงี้ยนะครับแคบลงมาแต่ก็ถือว่าในส่วนด้านมองด้านข้างก็ดูดีนะครับแต่บางอย่างเนี่ยนะครับ การยืนตรงเนี้ยมันจะมีปัญหาเรื่องของหน้าอกนิดนึงนะครับแต่ส่วนไหล่นี่ก็เต็มดีนะครับ เป็นควายถ้ายืนคือเขาจะเป็นควายหน้าต่ำนิดนึงนะครับ ถ้ายืนประมาณนี้จะดูดีแต่บางจังหวะมันจะโดยธรรมชาติเขาเนาะ ควายหน้าต่ำไปหน่อยนึงครับแต่ความโค้งมนของตัวเนี่ยดีมากนะครับเส้นลำตัวการสะโพกช่วงนี้ก็ยาวดีนะครับแต่ว่าเรื่องของ ขาหน้านะครับส่วนหน้าเนี่ยจะมีถ้าเทียบกับหมายเลข2นะครับหมายเลข2ก้นเขาก็จะยกๆนะครับตัวนี้ก็ เรื่องความกลมผมพูดไปแล้วนะครับเรื่องเส้นลำตัวอะไรเนี่ยก็ดีนะครับแต่มีปัญหาด้านหน้าแค่นั้นเองนะครับ ถ้ามองหมายเลข2นะครับ เป็นควายที่มีบั้นท้าย กว้างบั้นท้ายบางมากนะครับ แต่ส่วนที่คณะกรรมการ ยังเห็นที่เป็น จุดเด่นอีกก็คือมีหลังกว้างนะครับมีหน้าอกกว้าง นะครับถ้าเรามองจากด้านนู้นจะเห็นว่าหน้าอกกว้างแต่ส่วนนี้จะป่องออกมาหน่อยนะครับส่วนตรงหัวกระดูกหัวไหล่นะครับ ดูช่วงคอก็ สั้นไปนิดนึงนะครับแต่ เรื่องของความเป็นเพศเมียนะครับช่วง ถ้าภาษาพวกเลี้ยงควายเขาจะบอกว่าท้องอ่างท้องอ่างนะครับอันนี้ก็ไม่ถือว่าลงพุงนะครับแต่เป็นควายที่ท้องใหญ่ดีเป็นลักษณะเป็นตัวเมียที่ชัดเจนนะครับ แต่ส่วนที่คณะกรรมการอยากเห็นก็คือเรื่องของ โคนหางนะครับตอนนี้จะหางค่อนข้างจะ เล็กไปนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเราเมื่อกี้การเดินหรือการยืนบางจังหวะก็ความแข็งแรงของขาหลังนะครับนิดนึงนะครับแต่ชมเรื่องของหน้าอกกว้างนะครับเขาที่เปิดดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นควายที่แม่ควายที่ดีตัวหนึ่งนะครับ หมายเลข 1นะครับ วันนี้ตั้งแต่เข้ามานะครับดูการยืนของเขาเนี่ยยืนได้ดีนะครับ ยืนได้บนกีบดีนะครับยืนได้มั่นคงนะครับแข็งแรงนะครับ มีหลังที่กว้างนะครับมีกล้ามเนื้อตรง โคนขาก็ใกล้เคียงกับกลุ่มนั้นนะครับ มองด้านข้างนะครับก็สมส่วนดีนะครับแต่ที่ต้องขอชมนะครับในเรื่องของ หัวที่มันยกโดยธรรมชาติยกสูงนะครับแล้วก็มีไหล่ที่เต็มมีหน้าอกกว้างการยึดเกาะของไขมันไม่มีเลยของในส่วนของหน้าอกนะครับแล้วก็การยืนของขาเนี่ยดีมากนะครับ อย่างหมายเลข2เนี่ย ถ้ามองจากทางนี้ก็เราจะเห็นนะครับ เรื่องของขานะครับเรื่องของขาคือความแข็งแรงของขาแค่นั้นเองนะครับส่วนอื่นก็ผมว่าก็ใกล้เคียงกันนะครับ วันนี้ ก็ ในส่วนที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับด้วยเหตุด้วยผลนะครับ ความนิ่งความเป็นมืออาชีพนะครับนี่ต้องยอมรับนะครับหมายเลข11นี่ยืนบนกีบได้ดีนะครับอยากจะให้เป็นตัวอย่างได้เลยนะครับการยืนของควายแบบนี้นะครับ ก็ถ้าส่วนอยู่ด้านหน้าจะเห็นความชัดเจนนะครับในเรื่องของการยืนนะครับเรื่องของแข้งขานะครับ คณะกรรมการตัดสินนะครับ
ค่ะ
ลำดับที่3เรา มอบให้หมายเลข3ครับ
หมายเลข3ศรีสุวรรณนะคะจาก SP ควายไทยค่ะจังหวัดสกลนคร
เหลือ2ตัวครับ รางวัลชนะเลิศที่1นะครับสำหรับควายฟันน้ำฟันแท้1คู่นะครับเพศเมีย วันนี้รางวัลชนะเลิศ ได้แก่หมายเลข1ครับ
หมายเลข 1
หมายเลข2 ได้ที่2ครับ
หมายเลข1ดอกแก้วนะคะจากโพนทองฟาร์มจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะหมายเลข2นะคะที่ได้ลำดับที่ 2 ชื่อพลายนาค่ะจากพากินฟาร์มจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ผู้กองนุ่นแจนจำอยู่นะครับ อาจารย์จุลินนะครับมาสัมผัสกันเมื่อเช้า
และหมายเลข3นะคะได้ที่3ศรีสุวรรณจาก SP ควายไทยจังหวัดสกลนครค่ะ ตัวที่ได้ลำดับที่4ก็คือน้ำฝนนะคะจากแพรวาฟาร์มจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะและรางวัลชมเชยนะคะ